สวัสดีค่ะ วันนี้ทรายจะพามารู้จักกับโปรแกรมปรับแต่งใบหน้าใหม่นะคะ ที่ราชเทวีคลีนิกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเขามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในห้องของโปรแกรม modiface นะคะ ซึ่งเป็นห้องเฉพาะของเขาเลย เพราะว่ามีตัวเครื่องอยู่ในนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะต้องมาพบกับคุณหมอก่อนนะคะ ซึ่งจะมีคุณหมอสองท่านที่จะเป็นที่ปรึกษาเรา หนูแบบตกใจนิดนึงเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราเข้าไปปรึกษาอะไรใครก็จะแบบคุณหมอท่านเดียว
เราปรึกษาร่วมกันเราทำงานกันเป็นทีม
ค่ะ
คนไข้ก็จะได้ผลที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นงาน consult แรกหมอทำด้วยกันอยู่แล้ว ส่วนงานทำจริงเนี่ยถ้าเป็นงานใหญ่ก็อย่างเช่นการฉีดฟิลเลอร์หนูก็รู้ใช่ไหมจริงๆมันเป็นทักษะที่ยากแล้วหมอไม่ได้ฉีดแค่ชั้นผิวไงหมอจะลงลึกอาจจะบางทีอาจจะถึงชั้นกระดูกด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม
ซึ่งพวกเนี้ยหนูก็ต้องเข้าใจว่าฟิลเลอร์อ่ะมันทำให้คนอ่ะสวยได้เยอะเหมือนเราปั้นหุ่นแต่มันก็จะมากับความระมัดระวังที่ต้องเยอะมากเพราะฉะนั้นหมอจะดูสองมุมไงคนหนึ่งอ่ะเป็นคนลงมือเมื่อสมมติว่าคนฉีดอ่ะมันต้องอยู่ด้านใดด้านหนึ่งแต่เวลาทำอ่ะเราต้องเห็นทุกวิวถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนฉีดแล้วหมออีกคนหนึ่งดูอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะช่วยระแวดระวังทุกอย่างทั้งความสวยงามความปลอดภัยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคสใหญ่หมอก็เข้าด้วยกันแต่ถ้าเป็นจุกๆจิ๊กๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็
อืมค่ะ คนเดียว
ใครทำก็ได้อยู่แล้ว
มุมมองความสวยของคุณหมอดีกว่า
สมมติว่าทรายบอกว่าทรายอยากเปลี่ยนหน้าเยอะๆเลยเอาสวยๆเลยแต่ว่าคนที่ไม่เคยรู้จักทรายมาก่อนมองหน้าทรายอ่ะต้องดูไม่ออกอ่ะว่าตรงนี้เติมตรงนี้แต่งตรงนี้ทำอ่ะเออไม่ต้องเป็นหน้าเหมือนแบบเกิดมาฉันสวยแบบนี้อ่ะเออแต่ว่าบางคนอ่ะ
อืม
ทรายเคยเห็นไหมไปทำมาน้อยมากแต่ไม่รู้จักการเจอครั้งแรกก็รู้ว่านี่น่าทำอ่ะ อย่างเงี้ยมันคือไม่อาร์ตไง
ขนลุกเลยค่ะ
รู้สึกเหมือนโดนตัวเอง
เออคือคำว่าเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนน้อยเนี่ยมันก็มีแฝงมาด้วยว่าดูออกไม่ออกเนาะ
ค่ะ
เออใช่ไหมแต่ว่าหมอทำได้เนียนขนาดว่าคนใกล้ตัวก็ดูไม่ออกว่าไปทำอ่ะเออ
พูดอย่างนี้อยากลองเลยค่ะ
เข้าใจไหมคะ มาที่นี่ไม่ได้ศัลยกรรมนะ มาปรับแต่งใบหน้าเฉยๆ
นี่นะคะทรายกำลังรอคุณหมอค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะได้รับคำปรึกษากับเครื่อง modiface เครื่องตัวนี้นะคะ เราจะต้องมีการถ่ายรูปซึ่งต้องเป็นโครงหน้าจริงของเรานะคะ ใคร shading มา ใครไฮไลท์มา ลบออกให้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่แน่นมาวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องหน้าสดกันอีกแล้วค่ะ ทรายออกมาจากห้องคลีนหน้าแล้วหน้าสดแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปให้คุณหมอวิเคราะห์กันนะคะว่า เราควรจะมีอะไรที่ต้องการปรับแต่งใบหน้าอีกคือ เดี๋ยวจะจำลองให้ดูก่อนว่าถ้ามันได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแสดงว่ามันน่าสนใจค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราทำการถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ตัวโปรแกรมเขาก็จะมาประมวลผลอยู่ข้างหลังทรายตรงนี้นะคะ เขาจะมีการแบบจำลองขึ้นมาเป็น3มิติเลยค่ะ เหมือนแบบมีใครมานั่งปั้นรูปปั้นเป็นรูปหน้าเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราตอนจบแล้วเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะมา consult นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า มีจุดบกพร่องอะไรบนหน้าบ้างนะคะ
นี่หน้าแบบปกติ เอาครึ่งนี้เราทำ mirror image ได้หน้าแบบนี้ ครึ่งนี้ทำ mirror image ได้หน้าแบบนี้ ถ้าสองหน้านี้ต่างกันมากแปลว่าหน้ามันไม่ค่อย symmetry กัน
มาเหรอลืมมาดิ
อ๋อคือสัดส่วนเหรอ
สัดส่วนใช่ ครึ่งนี้ ข้างนี้ก็จะอาจจะ ยาวได้มากกว่านี้หน่อย เป็นสองเท่าของอันนี้อะไรเงี้ย ตอนนี้ 19นี้ก็ต้องคางเลยกว่านี้สัก
อืม
จะเป็น38มิลประมาณนี้
หน้าคนเราอ่ะมันจะมีหลายหลายระดับความลึกใช่ไหม แล้วก็ตั้งแต่หน้าถึงกะโหลกเนี่ยมันก็ต้องมีผิวหนังตั้งหลายชั้น แล้วก็ชั้นไขมันชั้นกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ชั้น ligament ชั้น space แล้วจนไปถึงกะโหลกซึ่งพวกเนี้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆดูเพื่อที่จะรู้ว่าเราอ่ะจะปรับเปลี่ยนอะไรกว่านี้ได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย หลวม เห็นป่ะ หลวม แล้วสองข้างก็หลวมไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
แต่เองก็รู้เนาะจับแม่เนี่ยยังยืดได้ตั้งเยอะ
เมื่อกี้ในเนี้ยค่ะน่ากลัวมากข้างนึงเหนียงยานออกมามากอีกข้างไม่มี
อืม ใช่ ไอ้ข้างที่เหนียงยานเยอะหลวมเยอะ ข้างเนี้ย
อ่ะดึงค่ะทุกคนดึง
<laughs> ข้างเนี้ยน้อยกว่า แต่หลุดแต่ไม่หลุดหน้ามันยัง fix กับกะโหลกได้ดีก็คือมันยังเด็กอยู่ไง
อ๋อมันมีหลุดจากกะโหลกด้วยเหรอคะ
เออ มี อันนี้ก็คือประเมินจากสายตาที่ทำงานทุกวันแล้วหมอก็จะประเมินเหมือนแบบ ผิวกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ต่างว่ามันเป็นยังไงมันดึงยังไงบ้างเพื่อความแน่ใจที่หมอต่อเขาก็จะมีตัว
ก็โอเค ค่ะ
เราเติมได้นิดนึงเติม ยืดปลายที่ส่วนคางเนี่ยอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะอาจจะ ฟิลเลอร์เพิ่มความกว้างนิดๆแล้วก็ปรับให้
ค่ะ
lower face เนี่ยมันเรียบเนียนขึ้นแล้วก็บวกกับ ตรงไหนที่มี fat เยอะอาจจะสลาย fat นิดหน่อยก็พยายามแบบว่าเน้น lifting ด้วยลด fat ด้วย
เยอะคือคนเราอะเท่ากันเป๊ะก็ไม่สวยนะต้องต่างกันนิดหน่อยแต่ต้องต่างกันไม่เยอะ
อืม
แล้วก็อย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยหนูก็จะดูแบบสวยกว่าโตกว่าเนี่ย
อ๋อแต่ว่าพอมีจมูกขึ้นมานิดนึงก็ดูไม่หน้าไม่ได้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ art ไงคือจริงๆมันจะเห็นเป็นบางโปรไฟล์ไงข้างข้างข้างอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเยอะก็ได้มันก็จะดูสวยขึ้นแล้วก็คางนี่หมอต่อเดี๋ยวจริงๆไล่
อืม
step ได้อีกนะแบบว่า step ตรงนี้ให้มันเนียนๆนะคะไม่เป็นอย่างเงี้ย ไม่แหลมเกินไปไม่อะไรอย่างของหนูตอนไม่ยิ้มอะปากมันจะออกแนวทรงคว่ำเนาะนิดๆใช่ไหมเออซึ่งพวกเนี้ยเราแก้ด้วยการฉีดปรับกล้ามเนื้อเอาก็ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้
ใช้โบท็อกซ์นี้เหรอคะ
อาจจะโบท็อกใช่แต่ว่าฉีดปรับกล้ามเนื้อดึงตั้งแต่คอตั้งแต่เนี้ยเพราะว่าหมอเห็นตอนพูดอะไรเงี้ยบางทีส่วนเนี้ยมันเกร็งไงคะซึ่งเราฉีดปรับได้มันก็ทำให้ ทรงปากมันเปลี่ยนไป ปากคว่ำมันมีหลายอย่างกล้ามเนื้อตรงนี้ดึงเยอะก็ได้หรือไม่ก็คือปากลมมันยาวอ่ะ เออเราจะปรับกล้ามเนื้อตรงนี้หรือไม่เราก็ ยืดปากล่างเติมฟิลเลอร์ปากล่างนิดนึงอ่ะมันก็จะดูปากยิ้มมากขึ้น
อืม
ซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ปรับนิดปรับหน่อยแต่พอรวมๆกันแล้วเราสวยเยอะอย่างตอนเนี้ยสมมติถ้าไม่ยิ้มมันเดี๋ยวมันจะดูหน้าบึ้งไงแต่ถ้าใช่ไหมเพราะว่าทรงปากมันเป็นอย่างนี้ทั้งที่เราไม่ได้อยากบึ้งอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้ก็ปรับได้
อันนี้คืออะไรนะคะ
เส้นเลือดกับเม็ดสี
พระเจ้ามันน่ากลัวมากอ่ะ อย่างนี้คือไม่ดีเลยใช่ไหมคะ แดงขนาดนี้
เออก็เนี่ยเนาะตรงกลางอย่างที่สายบ่นจริงด้วยเห็นว่ามันไม่ได้แดงธรรมดามันเป็นเส้นใหญ่ๆเลยเนาะเออ
ใช่ เป็นเส้นเลือดขึ้นมาเต็มเลย
เออ
ตายแล้ว ทุกคนดูสิ อันนี้คือเม็ดสี แย่แล้ว อย่างนี้ถือว่าเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ถึงมันเยอะแต่มันกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอก็โอเคเนาะ
อ๋อ มันจะได้ไม่ขึ้นมาเป็นเหมือนฝ้ากระ
เป็นฝ้าเออ
อ๋อ โอเค ก็สรุปนะคะ จากคุณหมอทั้งสองท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วคือหน้าไม่เป็นอะไร คือสัดส่วนโอเคแล้ว แต่ที่มีปัญหาก็คือจมูกมันสั้นเกินไปนะคะ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยไซอะรู้มาตั้งแต่ก่อนที่ไซจะทำจมูกเมื่อ10ปีที่แล้วแล้วนะคะ ว่ามันสั้นเกินไป แต่นี้พอทำไปเรื่อยๆ นึกออกปะคะ พอเนื้อมันรัดขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะหด เพราะว่าจมูกเรามันไม่ได้ย้อยตั้งแต่แรกมันเป็นทรงแบบเชิดๆขึ้นอะไรเงี้ย ทีนี้คุณหมอก็บอกว่าเวลาอายุเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเงี้ย มันก็จะต้องมาวัดมาดูกันใหม่ว่าแบบ ยังไงดี คุณหมอก็แนะนำว่าก็ควรจะ เติมสันขึ้นมานิดนึง ซึ่งอันนี้ก็ มีอยู่ในใจแล้วเหมือนกันแหละ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าตัวเองควรจะมีสันขึ้นมาคืออีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีปลายอีกหน่อยอะไรแบบนี้ แล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งที่ควรปรับก็คือหน้าค่ะ มันไม่เท่ากัน คือโครงสร้างไม่เท่ากัน อยู่แล้ว แต่ว่ามีเนื้อตรงเนี้ยที่มันดึงออกมาได้อย่างเงี้ย คือข้างเนี้ยเยอะมาก ส่วนข้างเนี้ยเห็นไหมคะ ข้างนี้มันขึ้นเป็นสันหน้า แต่ข้างเนี้ยมันไม่ยอมขึ้นเพราะว่าเนื้อมันย้อยออกมา แล้วก็ตรงฟิลเลอร์คาง ฟิลเลอร์คางเห็นไหมคะ มันบุ๋มหายไป จริงๆมันควรจะเกลี่ยให้แบบดูเป็นธรรมชาติกว่านี้นะคะ คือมันก็ต้อง แก้ไขเลยนะ <laughs> โอเค ก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือผลหน้าของทรายก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็มีแนะนำอีกนิดนึงในเรื่องของผิวนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามีแดงๆเต็มไปหมดเลย มันคือเส้นเลือดนะคะ ก็สามารถยิงวีบีมได้เพื่อให้ไอ้เจ้าเส้นเลือดฝอยต่างๆเนี่ยมันไม่แดงเท่าที่เป็นอย่างทุกวันนี้นะคะ อันนี้แหละค่ะบริการ modiface นะคะ เหมือนโปรแกรม ที่จะสร้างรูป3มิติของใบหน้าของเราให้ดูนะคะว่าถ้าเราเพิ่มเติมตรงไหนนิดหน่อยแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ ใครที่อยากจะลองนะคะ สามารถมาได้ที่ราชเทวีคลินิกสาขาเพลินจิตนะคะ อยู่ข้างหลัง ตึกมหาทุนพลาซ่านะคะ คิดว่าน่าจะคุ้นๆกันข้างๆโรงแรมโนโวเทลนะคะ ก็ลองมาดูเพราะว่าที่นี่เครื่องครบที่สุด แล้วก็จะได้เจอคุณหมอทั้งสองท่านเลยนะคะ คุณหมอต่อแล้วก็คุณหมอน้องใจดีเมื่อกี้ค่ะ ที่ซูมหน้าใส่เยอะๆนั่นแหละคนนั้นแหละนะคะ โอเค เจอกันเทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย